ดี
กระแสกำลังมาแรงเลยคุณผู้ชมตอนนี้นะใครที่อยากได้รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นจุดสนใจมากๆ
วันนี้นะฮะเป็นสัมผัสแรกที่ได้มาสัมผัสเจ้า บี วาย ดี นะครับต้องบอกเลยว่าความรู้สึกที่เห็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่านี่คือความเป็นอนาคตกับความเป็นรถไฟฟ้านะครับ
ก็ให้ความสนุกในการขับขี่กับคุณผู้ชายกับคุณพ่อที่อาจจะเป็นสายแอบซิ่งหน่อยๆเนี่ยได้อย่างแน่นอนครับโหมดการขับขี่ต่างๆที่สำคัญนะฮะเยอะมากปรับการใช้งานได้หลากหลายมากๆภายในกว้างตอบโจทย์สำหรับคนมีครอบครัวแน่นอนครับตัวถังใหญ่จริง
สิ่งแรกครับที่ผมชื่นชอบหลังจากได้ทดสอบคือระบบช่วงล่างครับ มันเป็นช่วงล่างที่เรารู้สึกว่ารถในไซส์ประมาณนี้หาช่วงล่างดีๆแบบนี้ยาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันครับสำหรับ บี เอส ยู วี ที่เป็น อี วี นะครับ เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมมองว่าใครอยากได้รถสไตล์ประมาณนี้ BYD ATTO ทรี น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอันดับต้นๆเลยครับที่เราควรจะมองครับ
ด่านสลาลมนะฮะอันนั้นเป็นด่านที่ชอบที่สุดแล้วฮะสามารถเลี้ยวแล้วก็การ control ของพวงมาลัยถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วก็เรารู้สึกว่าเรามั่นใจได้เวลาเราอยู่บนรถคันนี้นั่นเองนะครับ
ภายในอวกาศมากๆ รวมไปถึงที่ทุกคนต้องว้าว เปิ้ลขอการันตีก็คือตัวจอกลางนะคะ เขาสามารถกดเปลี่ยนเนี่ยจากแนวนอนเป็นแนวตั้งง่ายๆ เพียงนิ้วสัมผัส
เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เอ ดัส นะระบบช่วงล่าง การกระจายแรงเบรกทุกอย่างเนี่ยคือผมมองไว้ว่าน่าสนใจมากนะครับ
ก่อนมาเนี่ยก็ทำการบ้านนะไปดูรีวิวของต่างประเทศมานะครับ เจอตัวจริงเนี่ยบอกได้เลยว่าประทับใจนะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยจะมีรถที่มีฟังก์ชันดีๆ แบบนี้เข้ามาในเร็วๆนี้เลยนะครับ
ผมว่าคันนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาเปลี่ยนบทบาทของรถยนต์ไฟฟ้า และความรับรู้ของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีเลยครับ
มันไม่เหมือนสิ่งที่เราเห็นในรูปหรือในวิดีโอนะครับ คันจริงเนี่ยวัสดุที่เขาใช้ดีไซน์การออกแบบ รวมถึงสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยต้องมาลองมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองนะครับ เบื้องต้นถือว่าแบบสอบผ่านนะครับ
เขาทำการบ้านมาค่อนข้างดี เราต้องดูว่าอนาคตของเขาเนี่ยจะมาแบ่งส่วนแบ่งได้ขนาดไหน แต่ผมเชื่อว่าสร้างความแปลกใจแปลกประหลาดใจให้กับผู้ใช้ชาวไทยอย่างแน่นอนครับ